สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่อง Hot News ข่าวร้อนในโลกออนไลน์กันอีกแล้วนะคะค่ะสำหรับความคืบหน้าล่าสุดวันนี้เพจดังเพจหนึ่งได้โพสต์ซึ่งมีใจความสำคัญว่าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็วันนี้นะคะหลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ใช้เป็นพยานหลักฐานซึ่งเป็นคลิปวิดีโอจากยูทูบเบอร์ตามติดชีวิตลุงพลบันทึกภาพเหตุการณ์ลุงพลกับพวกกำลังใช้เลื่อยท้องมารช่วยกันตัดต้นไม้ใหญ่ปรับภูมิทัศน์เพื่อสร้างพญานาคปู่ปาริจิตนาคราชซึ่งภาพในคลิปวิดีโอเห็นการกระทำผิดของลุงพลใช้เลื่อยท้องมารตัดต้นไม้และพวกของลุงพลก็ช่วยกันตัดต้นไม้บางต้นรวมถึงช่วยกันดึงเชือกเพื่อโค่นต้นไม้ โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวนายอัจฉริยะพงษ์เรืองรองประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำคลิปที่ถ่ายทอดสดทางยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งส่งให้กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทสพิจารณาดำเนินคดีกับบุคคลที่ร่วมกันตัดต้นไม้ประมาณ หกถึงเจ็ด คนในความผิดตามพรบป่าไม้และพรบป่าสงวนนะคะแห่งชาตินะคะรายงานข่าวยังแจ้งอีกนะคะว่าเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จังหวัดมุกดาหารระบุว่าจากการตรวจสอบคลิปวิดีโอดังกล่าวพบความผิดชัดเจน เกี่ยวกับการทำไม้และดูจากภาพน่าจะเป็นต้นนนทรีหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าต้นกระถินป่านะคะเป็นไม้ห่วงห้ามประเภทกเข้าข่ายความผิดตามพรบป่าไม้ในการทำไม้ห่วงห้ามตามมาตรา สิบเอ็ด ซึ่งภายในสัปดาห์หน้าเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จะเดินทางไปพบพนักงานสอบสวนสภ.กกกกตูม เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษลุงพลและพวกที่ร่วมกันกระทำความผิดตามกฎหมายนะคะรายงานข่าวยังแจ้งอีกนะคะว่าต้นกระถินป่าที่ลุงพลกับพวกร่วมกันตัดไม้จากการสำรวจพบตอไม้ซึ่งถูกนำแผ่นซีเมนต์มาวางทับทำเป็นที่นั่งหน้าพญานาคปู่ปาริจิตนาคราชขณะที่ต้นไม้ส่วนบนถูกนำไปกองทิ้งไว้บริเวณเชิงสะพานห้วยบุงค่ะค่ะสำหรับเราก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ผมตัวลงไปเลย
อื้อหือ มันยังไม่ขาดคือ มันแค่หก สวยงาม โชว์วิว ตอนนี้โชว์วิวเต็มๆเลยครับเพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงเลย ใครมาที่นี่นี่มาถ่ายรูปได้เลยนะครับ ตาตาตาทานก้อยจะเอาไป
ค่ะที่จบลงไปแล้วนั้นก็เป็นวิดีโอคลิปสั้นๆนะคะที่หลังจากโพสต์โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นมากมายนะคะซึ่งท่านคนนี้ก็ให้ความเห็นว่าอันนี้คือหลักฐานประจักษ์แบบชัดเจนมากจากพื้นที่เขียวชอุ่มกลายเป็นพื้นที่โล่งแจ้งนี่แหละนะความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ของคนนำมาซึ่งความฉิบหายคุกหรือคุณค่าที่คู่ควรจริงๆแบบนี้ นึกถึงเราเมื่อหลายปีก่อนมีต้นไม้ถูกทิ้งขว้างแบบไร้คนเหลียวแลเรากับพวกเจ็ดคนช่วยกันปลูกอยู่ห้าวันกับต้นไม้หลายร้อยต้นมาถึงวันนี้ต้นไม้ใหญ่โตมากร่มรื่นให้คนรุ่นหลังไว้เชยชมนั่งมองทีไรก็มีความสุขทุกครั้งนะคะส่วนคนต่อไปก็บอกว่านะคะคนที่จิตใจใฝ่บุญกุศลเขาจะไม่คิดตัดโค่นต้นไม้ง่ายๆแบบนี้นอกจากคนโลภคิดจะทำอะไรเอาแต่บุญมาบังหน้าส่วนคนต่อไปนะคะก็บอกว่า เอฟ ซี ลุงไปไหนหมดช่วงนี้ไม่ออกมาปกป้องลุงแล้วรู้ไหมเขาด่าลุงเยอะนะช่วงนี้ทำไมเงียบกันล่ะ คนต่อไปก็บอกนะคะว่าเวรกรรมของการกระทำ มาแล้วกว่าที่คิดส่วนคนต่อไปนะคะก็บอกว่าขอบคุณยูทูบเบอร์ที่ทำให้มีวันนี้วันนี้ที่รอคอยภาพชัดเสียงชัดค่ะส่วนคนต่อไปก็จะบอกว่านะคะเศร้าจังรู้สึกสงสารต้นไม้กว่าจะโตใช้เวลาไม่รู้กี่ปี ส่วนคนต่อไปก็บอกว่านะคะลุงได้สาบานไว้ว่าถ้าลุงมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการตายของน้องชมพู่ขอให้ชีวิตวิบัติชิบหายเออน่าจะใช่คราวนี้ ส่วนคนต่อไปก็บอกว่านะคะคนโง่คือคนโง่วันยังค่ำ ส่วนคนต่อไปก็บอกว่านะคะ แปลกโนเจ้าต้นไม้ทำลายป่า ทำไมต้องถ่ายวิดีโอฮือมัดตัวเองทำอย่างทุกอย่างต้องถ่ายไว้หมดและเอามาลงฮื้อเพิ่นพอบอกคิดว่ามันเป็นเป็นผลเสียต่อตัวเองในวันหน้าหันหลายคนตี้มันไม่คดีผลมาผลของคนชอบถ่าย ส่วนคนต่อไปก็บอกว่านะคะ คนกู้ข่าวข้ามปีค่ะส่วนคนต่อไปก็นะคะก็บอกว่าจากคดีน้องชมพู่เลยมีคดีดังๆตามมาเวรกรรมแท้ๆส่วนคนต่อไปนะคะก็บอกว่า สงสารต้นไม้กว่าจะโตได้ค่ะ เป็นสำหรับการรายงานข่าวคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะก่อนออกไปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ